ข้อความในอุทาน สารีปุตตสูตรนะ ข้อหนึ่งร้อยเก้าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแลท่านพระสารีบุตรนั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง พิจารณาความสงบระงับของตนอยู่ ท่านก็อยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเห็นท่านพระสารีบุตรนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง พิจารณาความสงบระงับของตนในที่ไม่ไกล ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ภิกษุผู้มีจิตสงบระงับ มีตัณหาอันนำไปสู่ภพตัดขาดแล้ว ชาติสงสารสิ้นแล้วพ้นแล้วจากเครื่องผูกแห่งมาร อันนี้ก็เป็นวิธีประกาศอริยสัจอีกอย่างหนึ่ง ที่จริงท่าน ในสูตรเนี่ยนะบอกว่าพิจารณาความสงบระงับของตน ในพระไตรปิฎกจริงๆนี้ไม่ได้เคร่งครัดในการใช้เกี่ยวกับคำว่าอัตตาสักเท่าไหร่ สังเกตดูนะ เว้นไว้แต่ถ้าคุยกับพวกนอกศาสนาจะให้ความสำคัญกับว่าอัตตา เพราะเดียรถีทั้งหลายเข้าใจว่ารูปเป็นอัตตาเข้าใจเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็น อัตตาแต่อัตโนของตนในที่นี้แปลว่าตัวเองไม่แปลว่าไม่ใช่คนอื่นเพราะฉะนั้นจะพูดถึงตัวเองในอัตตาเหมือนกันใน ฝ่ายเราเองก็พูดอัตตาแต่อัตตาในที่นี้แปลว่าของตัวเองไม่ใช่ของคนอื่นนะ สังเกตข้อความในคาถานิดหน่อยนะว่า มีตัณหาอันนำไปสู่ภพใหม่ขาดแล้วอันนี้สัจจะอะไร ประกาศถึงว่าท่านกำจัดสมุทัยสัจจะได้เสร็จแล้ว ชาติสงสารสิ้นแล้วหมายถึงสงบทุกขสัจจะได้หมดแล้ว และอะไรอีก พ้นแล้วจากเครื่องผูกของมารอันนี้เป็นชื่อของ นิพพาน นิโรธสัจจะจิตสงบนั้นหมายถึงอริยมรรค สงบด้วยมรรคผลแต่นี้เน้นที่อริยผลก็คือผลของ อริยมรรคนั่นเอง บทว่าอัตโนอุปสมังเนี่ยนะความสงบของตนอธิบายว่า ความสงบกิเลสของตนได้เด็ดขาดด้วยอรหัตตมรรค อันเป็นเหตุแห่งการบรรลุที่สุดสาวกบารมีญาณ นะสงบระงับบาปอกุศลสงบดับความเศร้าหมองภายในได้อย่างเด็ดขาดไม่มีความเศร้าหมองในภายในเลย คนที่กำจัดความเศร้าหมองในจิตใจได้หมดเนี่ยจะมีความสุขขนาดไหน ก็บอกว่าถ้าเหมือนกับเอ๊ะคนถ้าละกิเลสได้แล้วเนี่ยมันจะสนุกได้อย่างไร อันนั้นคือความคิดของปุถุชน ที่ใดมีคำว่ากิเลสเนี่ยนะเขามาอยากให้แปลออกมาเลยอย่าทับศัพท์เลยศัพท์นี้ไม่ควรทับศัพท์ถ้าทับศัพท์นะ ไม่น่าละหรอกกิเลสแต่ถ้าแปลออกมาเนี่ยน่าละเช่นบอกว่าท่านนี้สงบความเศร้าหมองของใจได้อย่างเด็ดขาดด้วยอรหัตตมรรค ท่านเลิกเศร้าท่านเลิกหมองท่านเลิกขุ่นท่านเลิกมัวก็แปลว่าเป็นใจที่ใสสะอาดเป็นใจที่ประกอบไปด้วยศรัทธาเป็นต้น ในขณะอรหัตตมรรคอรหัตตผล ที่ไม่มีความเศร้าหมองอยู่ภายในไม่มีบาปอยู่ภายในไม่มีกลิ่นอายแห่งความชั่วซึมซาบอยู่เลยเนี่ยนะ เพราะความที่ท่านกำจัดความเศร้าหมองได้โดยประการทั้งปวงนี่แหละเรียกว่าความสงบของตัวเองเนี่ยนะเป็นสงบจากความเศร้าหมองสงบจากความเดือดร้อนสงบจากความเร่าร้อนเนี่ยนะสงบจากเหตุแห่งความทุกข์คือคนที่ปลดเปลื้องความทุกข์ออกได้อย่างเด็ดขาด ก็ท่านพระสารีบุตรเห็นประจักษ์ความเดือดร้อน ท่านรู้จักความเดือดร้อนความกระวนกระวาย นะความกระวนกระวายความเร่าร้อนและความทุกข์อันเกิดแต่ความเศร้าหมองมีราคะเป็นต้น นะ ความเศร้าหมองที่อยู่ในใจเนี่ยนะเฉพาะเช่นราคะเนี่ยเวลาใจที่ถูกราคะย้อมทำให้ใจเศร้าหมองเนี่ย มันเดือดร้อนมาก เคยเห็นหมูสัตว์ที่เดือดร้อนเพราะราคะไหม อย่างเขาบอกว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยนะเห็นความเดือดร้อนของกิเลสของลูกของความเศร้าหมองของลูกเนี่ยเขาสงสารมากเลยนะทำไมกิเลสมันรุนแรงอะไรขนาดนั้นทำไมราคะเขารุนแรงมากเช่นเขาอยากไปเที่ยวอย่างเงี้ยใช่ไหม บอกว่าอย่านะเดือดร้อนกระซิกกระซิกกระซิกเลยนะมันเดือดร้อนเขาเดือดร้อนเพราะอำนาจของราคะเนี่ยนะเศร้าหมองเพราะอำนาจของราคะมันกระวนกระวายสังเกตดูนะถ้าใครหิวอะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันเดือดร้อนไหม เดือดร้อนมากเลยนะ และความกระวนกระวาย นะมันกระสับกระส่ายนะกระวนกระวายกับกระสับกระส่ายมันอยู่ใกล้กัน เร่าร้อน จนนั่งนิ่งๆไม่ได้นะถ้าบอกว่าคนเร่าร้อนจริงนะนั่งหลับตาสักนิดเดียวยังทำใจไม่ได้มันร้อนขนาดนั้นมันร้อนอุจนมาจนถึง อะไรยิ่งถ้าจะกำหนดกรรมฐานด้วยนะนับลมไม่ถึงสิบนะมันไปอื่นหมดเลยนะมันกระวนกระวายมันเร่าร้อนแล้วก็ความทุกข์ทุกชนิดที่เรียกว่าอะไรนะ คันชนิดเรียกไม่รู้จะเกาตรงไหนเนี่ยนะ เจ็บปวดจนไม่รู้มันเจ็บตรงไหนเนี่ยมันมัน เขาบอกว่าเจ็บกระดูกเนี่ยเจ็บไม่รู้จะมันมันจะไปอะไรนะไปประคบตรงไหนไปไปไปบีบไปนวดตรงไหนไม่รู้มันเจ็บถึงขนาดนั้นอ่ะ นั้นความเศร้าหมองที่เกิดจากราคะก็ทำให้เศร้าหมองหรือโทสะเวลาเกิดขึ้นก็ทำให้เดือดร้อน นะกระวนกระวายเร่าร้อนแล้วก็ความทุกข์ทุกข์ที่เกิดจากความโกรธนั้นคนที่มีความโกรธครอบงำเนี่ยนะ มันร้อนก็ว่าไฟคือความโกรธเนี่ยก็ลุกท่วมเผาไหม้ใจเดือดร้อน แล้วก็ความลุ่มหลงด้วยนี่ยิ่งเร่าร้อนนะ เขาบอกว่าอย่างที่กล่าวว่า คนที่เดือดร้อนที่สุดคือคนที่เจอทางตันแก้ปัญหาไม่ออกนึกแก้อะไรก็ไม่ได้ไม่ออกอันนี้มันเดือดร้อนที่สุดเมื่อก่อนนะบอกโง่อย่างเดียวมันเดือดร้อนตรงไหน ก็สบายดีไม่เห็นต้องไปรับรู้อะไรแต่ถ้าหากว่ารู้ว่าชีวิตมาถึงทางตันด้วยเนี่ยนะเห็นชัดเลยว่า ความเขลาความไม่รู้เนี่ยมันเป็นตัวที่นำให้เกิดความเดือดร้อน ที่เขาบอกว่าหลับตาเห็นภพนี้อะไรนะ ลืมตาเห็นภพภาพชาตินี้หลับตาเห็นอบายอย่างเงี้ยนะ ทำไงดี แก้ปัญหายังไง งั้นคนที่ทำบาปมามากๆเนี่ยนะครับลืมตาเห็นหน้าญาติญาติเห็นหน้าลูกหลานเป็นต้นหลับตาเห็นนรกเนี่ยนะลืมตาก็เห็นลูกหลับตาเห็นนรกเนี่ยทำไงดี แก้ยังไงเนาะ เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้สั่งสมบุญมาไม่มีปัญญาเพียงพอเนี่ยนะแก้อะไรก็ไม่ออกมันก็ยิ่งเดือดร้อนเข้าไป แต่คนที่มีปัญญารู้คุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้นก็เปลี่ยนเรื่องคิดซะ ก็ก็จบแล้วใช่ไหมนึกถึงพระพุทธเจ้าแทนให้จิตเป็นไปกับพระพุทธคุณเป็นต้น พระสารีบุตรท่านเข้าใจถึงความเร่าร้อนความเดือดร้อนที่เกิดจากราคะโทสะโมหะที่เกิดจากบาปอกุศลที่เกิดจากความขุ่นข้องหมองใจเนี่ยนะ และความทุกข์ที่มีความเกิด ความเกิดก็เป็นทุกข์ถ้าเราพูดคำว่าเกิดเรานึกถึงที่ไหนบ้าง เกิดเป็นอะไรบ้าง ถ้าใช้คำว่าเกิดนะ ที่ไหน ภพสามกำเนิดสี่คติห้าต้องนึกไว้เลยเกิดในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานมนุษย์และเทวดาเนี่ยนะเพราะคำว่าเกิดมันไม่ใช่มีแต่มนุษย์อย่างเดียวที่เกิดนรกก็เกิดเปรตก็เกิดได้เดรัจฉานก็เกิดได้ เกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดได้ มนุษย์ไปเกิดที่ไหนหนออย่างเงี้ยนะ พันคำว่าความเกิดก็เป็นทุกข์ หลังจากเกิดมาแล้วยิ่งทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ความทุกข์ของผู้ที่หลังจากเกิดมาแล้วความทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บป่วยดิ้นรนกระสับกระส่ายอยู่บน นะสมัยใหม่เขายังชั่วมียาแก้เจ็บแก้ปวดอะไรพอบรรเทาบ้างใช่ไหมสมัยที่ไม่มียาแก้เจ็บแก้ปวดอะไรบ้างเลยจะเป็นยังไง แล้วก็ทุกข์เพราะความตายที่บอกว่าหลับตาเห็นโลกนี้ลืมตาเห็นโลกหน้า นะทีนี้ว่าโลกที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะลำบากมาก แล้วก็ทุกข์เพราะความอะไร ทุกข์เพราะการแสวงหาอาหารเป็นต้นทุกข์เพราะแสวงหาเครื่องนุ่งห่มทุกข์เพราะแสวงหาที่อยู่อาศัยทุกข์เพราะแสวงหาเก็บเงินเพื่อหายา นะเขาบอกว่าเก็บเงินเอาไว้ทำไมบอกว่าไว้หาปัจจัยสี่ยามชราว่างั้น อันนั้นก็ทุกข์หรือทุกข์เพราะ อภิสังขารคือกิเลสเป็นเหตุเนี่ยนะความเศร้าหมองเป็นต้นเหตุให้ล่วงมาทางกายกรรมล่วงทางวจีกรรมล่วงทางมโนกรรมของเหล่าสัตว์ผู้ยังไม่สงบกิเลสนะผู้ที่ ยังสงบกิเลสไม่ได้ดับความเศร้าหมองทางจิตใจไม่ได้มันร้อนระอุอยู่นั่นนะนะ คล้ายๆกับพวกโรคกระเพาะร้อนระอุอยู่นั่นแหละ ท่านผู้ที่พิจารณาทุกข์นะพิจารณาทุกข์มีวัฏฏะเป็นมูลของเหล่าสัตว์นะทุกข์ที่อยู่ในวัฏฏะเป็นมูลเป็นยังไงทั้งอดีต ทุกข์ของหมู่สัตว์ในอดีตเนี่ยนะเป็นยังไง อะไรมั่งที่ไม่เคยเปิดเนี่ยนะ พระองค์บอกว่าใน สังสารวัฏอันยาวนานที่เราไม่เคยเป็นเกิดเนี่ยหาได้ยาก พระพุทธเจ้าบอกว่าหายากมากที่พระองค์ไม่เคยเกิดเป็นสิ่งนั้นๆเนี่ยนะ อันนี้คือความทุกข์ในอดีตถามว่าถ้าคนที่ยังตัดเหตุแห่งการเกิดไม่ได้แล้วทุกข์อะไรบ้างที่จะมีต่อไปในอนาคตเนี่ยนะ เราจะต้องไปเป็นอะไรบ้างเนาะเนี่ยนะจะต้องไปทุกข์สภาพไหนเนาะหลายๆครั้งเห็นเด็กเด็กเกิดมาแล้วก็ประสบสงครามพิการประสบอุบัติเหตุแล้วพิการเนี่ยนะชีวิตของเด็กเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรจะทุกข์ร้อนจะลำบากขนาดไหนกว่าเขาจะดำรงชีวิตให้ตลอดหนึ่งภพแล้วภพใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่มีจบมีสิ้น เราทั้งหลายเนี่ยนะจึงถึงจะพยายามไปที่ไหนไปแค่ไหนไปอย่างไร ก็วนอยู่กับที่ เพราะเราทั้งหลายอยู่ท่ามกลางสังสารวัฏเสมอ อยู่ท่ามกลางแห่งกองทุกข์วิ่งไปตรงไหนก็วิ่งอยู่ที่เดิม นะย่ำอยู่กับที่ทุกข์อยู่กับที่เดือดร้อนอยู่กับที่นั่นแหละอยู่ในท่ามกลางสังสารวัฏ พันเห็นทุกข์ที่มีในอดีตทุกข์ที่มีในอนาคตท่านก็เจริญกรุณาแผ่กรุณาไปถึงว่าหมู่สัตว์นี้เดือดร้อนจริงๆที่ผ่านมาเขาก็เดือดร้อนต่อไป ต่อไปโยมว่าโยมจะสบายขึ้นไหมเนี่ย โอ้ยใจลึกๆก็ต้องสบายอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเราไม่เดือดร้อนหรอกเราอย่างเราไม่ทุกข์หรอกจริงหรือเปล่า ถ้าชื่อว่าสังขารนะสังขารมันก็ที่ไม่มีที่จะดับทุกข์ได้ไม่มีหรอกถ้ายังอยู่กับสังขารอย่าคิดว่าจะไม่มีทุกข์นะ มันก่อนก็มีบ่นว่า ว่าเขาจะหนีไปในที่ที่มันไม่มีทุกข์ บอกคุณจะไปอยู่ตรงไหนที่ที่มันไม่มีทุกข์มีไหม ไปอยู่ที่ตรงไหนที่มันสบายเนี่ยนะแผ่นดินแห่งโลกนี่เลยเอา ไปอยู่ตรงไหนที่มันสบายจริงๆเลยนะอยู่แล้วดับทุกข์ได้หมดสิ้นเชิงอ่ะนะที่ตรงนั้นถ้ามีอยู่จริงเนี่ยสงสัยขายได้มากขายแพงด้วยเนาะ ถ้ามีทำเลอย่างที่ว่าจริงๆแต่ว่า ไม่มีอยู่จริงในโลกนะ ท่านนี้ก็หวนระลึกถึงความทุกข์มีประมาณไม่ใช่น้อยแม้ที่ตนเคยเสวยในคราวเป็นปุถุชนหรือความทุกข์ที่มีกิเลสเป็นเหตุท่านก็พิจารณาเนืองๆถึงความสงบกิเลสของตนว่า กิเลสอันเป็นเหตุแห่งทุกข์มากมายชื่อเช่นนี้บัดนี้เราละได้เด็ดขาดแล้ว อันนะก็หวนระลึกถึงความทุกข์ของตนในอดีตนะอดีตที่ผ่านมาที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารทุกข์ ใครที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถึงจะอยู่ในฐานะใดก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี พระสารีบุตรเนี่ยบางชาติเนี่ยนะ ท่านท่านเป็นขี้เมาเหมือนกันบางชาติ ขี้เมาถึงขนาดฆ่าลูกเนี่ยนะ ฆ่าลูกแล้วตั้งแต่นั้นท่านก็สมาทานเลิกดื่มสุรา คือคือเมาแล้วต้องแกล้มเนื้อตลอดเนี่ยนะ มีอยู่วันหนึ่งไม่มีเนื้อบอกเอาลูกไปฆ่าเลย นะหลังจากนั้นท่านลืมปอกรักลูกคนนี้มากนะสางเมามาเอาลูกไปไหนบอกกินแล้วตั้งแต่นั้นมาก็บอกว่าไม่ท่านเลิกเหล้าเด็ดขาดเลยว่างั้นนะ มัน ทุกข์ในวัฏฏะเนี่ยอย่าคิดว่าจะพ้นนะแล้วท่านก็เป็นนักรบใช่ไหม อดีตชาติบางทีท่านก็เป็นนักรบเข้าสู่สงคราม นะพันสัตว์ที่อยู่ในวัฏฏะนี่อย่าคิดว่าจะสบายเลยจะต้องไปอยู่ในฐานะใดฐานะหนึ่งต้องไปดิ้นรนกระเสือกกระสนถ้าเราไปรู้จักแต่ละคนดีๆจะรู้ว่าคนที่มีความสุขที่แท้จริงก็คือพระอริยเจ้าบุคคลที่เหลือไม่ทุกอย่างใดก็อย่างหนึ่งนะ เก็บมาเศร้าจนได้นะใช่ไหม ถามว่าถ้ายังดับเหตุไม่ได้เราต้องไปเจอทุกข์อะไรอีกบ้างนะเคยสำรวจตัวเองบ้างไหมว่าทุกข์อะไรบ้างที่จะมีต่อไปในอนาคต นี่แหละที่พยายามเตือนอยู่ตลอดว่าเจริญกุศลให้มาก พระศรีอานจะมาในอีกนาน เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยประตูแห่งนิพพานก็อยู่ในพระไตรปิฎก ถ้าเราปิดประตูไม่เปิดอ่านสักอย่างเดียวเราไม่รู้ประตูแห่งพระนิพพานทีนี้ต้องรอใหม่กว่าพระพุทธเจ้าองค์ใหม่จะมา อีกเมื่อไหร่เนาะเราทั้งหลายที่เป็นคนเขาเนี่ยนะเราก็เล็งหาว่าคนนั้นชงช่วยเราได้ คนนี้จะช่วยเราได้ คนทั่วๆไปที่จะช่วยเราได้ คือพระพุทธเจ้าเท่านั้น นะ และเอาแล้วคนอื่นๆนะถ้าเขาพูดตามพระพุทธเจ้าก็พอช่วยได้เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าช่วยเขาจริงแต่ถ้าไปเอาคำของคนธรรมดาเอาคำของคนมีกิเลสนะช่วยเราไม่ได้หรอก นนะช่วยอะไรนะเออแกมีทุกข์มากนะเคยไปปรึกษาเพื่อนเลวไหม เออเดือดร้อนมากเนี่ยนะกินเหล้าไหมกินเหล้าดีกว่าอย่าไปคิดมากเลยเรื่องนี้ นะนะ ฉันใดก็ดีถ้าเราบอกโอ้ยวัฏฏะนี่มันทุกข์ร้อนนะไปเจอมิจฉาทิฏฐินะเขาชวนเราแก้ปัญหาเดียวเดียวกัน เหมือนสบายเหมือนแก้ได้จริง เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อเลยว่าใครมีทางเลือกใหม่เสนอทางเดินใหม่ เนี่ยนะที่นอกจากทางสายเก่าที่พระพุทธเจ้าสอนอย่าหวังเลยว่าจะพบเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เจอจากคำสอนของพระพุทธเจ้าองค์นี้ก็รอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่กว่าจะไปเจอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เมื่อไหร่หนอ อีกนานไหมนานแน่นอนแล้วเสบียงทางล่ะ นะเสบียงทางเนี่ยนะ เพราะว่าวันเนี่ยสมมตินะเรามาคิดดูนะวันหนึ่งเราทานอาหารโดยมากสามมื้อใช่ไหมเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น แล้วถามว่า จะต้องใช้ข้าวสารกี่กระสอบดีนะตลอดระยะเวลาหลายๆหมื่นล้านปีเนี่ย ใช้ข้าวสารกี่กระสอบใช้ผักกี่ กี่สวนแล้วก็บ้านกี่หลังอ่ะกว่าจะไปอยู่ต่อต่อต่อกันได้นานขนาดนั้นแล้วเรามีอะไรเป็นเสบียงทางเอา มันถ้าไม่เจริญกุศลให้มากเนี่ยรู้ว่ามีทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วเนี่ยคำสวดนี้ไม่เกินความจริงอะนะถูกต้องแล้ว เราทั้งหลายเป็นผู้มีทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วมีทุกข์อย่างลงแล้วทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ เนี่ยนะ มันต้องมาระลึกนะว่าแม้แต่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็มายังสังเวชตัวเองเลยนะสังเวชตัวเองที่เคยมีความทุกข์ในอดีตแล้วก็สังเวชในเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่เคยที่เคยประสบทุกข์และจะประสบทุกข์ต่อไปในภายภาคหน้าจะไม่ทุกข์ได้ยังไงเพราะเขาอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์เนี่ยนะ แต่บัดนี้พระสารีบุตรท่านบอกว่า ต้นเหตุแห่งความทุกข์เหล่านั้นบัดนี้เราละได้เด็ดขาดแล้ว ที่จริงเราน่าจะยินดีกับพระสารีบุตรนะยินดีที่ท่านเป็นผู้ข้ามพ้นจากห่วงแห่งความทุกข์ดีใจกับท่านที่ท่านดับทุกข์ท่านสิ้นทุกข์เนี่ยนะ อันหนึ่งเมื่อท่านจะพิจารณาย่อมพิจารณาถึงความสงบกิเลส โดยถ่องแท้ ด้วยมรรคญาณนั้นว่ากิเลสมีประมาณเท่านี้สงบแล้วด้วยโสดาปัตติมรรคเนี่ยนะท่านรู้เลยว่าอานุภาพของโสดาปัตติมรรคท่านกำจัดกิเลสเหล่านั้นเช่นสกายทิฏฐิเป็นต้นหรือทิฏฐิหกสิบสองท่านกำจัดได้เด็ดขาดด้วยโสดาปัตติมรรคท่านกำจัดความทุกข์อื่นๆอีกคืออะไร กิเลสคือวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสข้อปฏิบัติผิดๆทั้งหลายท่านกำจัดได้หมดเลย ว่ากิเลสเท่านี้ท่านสงบแล้วด้วยอำนาจของสกทาคามิมรรคกามราคะพยาบาทอย่างหยาบ กิเลสเหล่านี้สงบแล้วด้วยอนาคามิมรรคกิเลสมีประมาณเท่านี้สงบแล้วด้วยอรหัตตมรรคก็เลยเรียกว่าปัจเจเวกขณะมาโนก็คือพิจารณาความสงบของตนเนี่ยนะพิจารณาความสงบวัฏทุกข์ของตัวเอง อาจารย์พวกหนึ่งกล่าวว่าพระเถระเข้าอรหัตผลสมาบัติพิจารณาสมาบัตินั้นแล้ว พิจารณาความสงบเนืองๆอย่างนี้ว่า ภาวะที่อุปสมะนี้คือพระสมาบัติเนี่ยนะมีความสงบมีความประณีต อรหัตผลสมาบัตินี้ รับอารมณ์คือ อสังขตธาตุเพราะอรหัตผลมีอสังขตะคือนิพพานเป็นอารมณ์อันเป็นความสงบโดยสิ้นเชิงและก็ความสงบกิเลสโดยชอบของตน มันท่านพิจารณาอรหัตผลนั่นแหละก็สรุปว่าพิจารณาทั้งความทุกข์พิจารณาทั้งมรรคและผลนั่นแหละเนี่ยนะก็เลยเห็นความสงบโดยเฉพาะสงบในอรหัตผลของตน พระพุทธเจ้ารู้นะรู้ทั้งหมดเลยว่าพระสารีบุตรพิจารณาอะไรแค่ไหนอย่างไร นะพิจารณาความสงบเช่นใดพิจารณาเห็นความทุกข์โดยประการใดๆพระพุทธเจ้าทราบหมด คือทราบโดยอาการทั้งปวงคือรู้จักปัจเจเวก พิจารณาการละกิเลสอันเป็นเหตุให้พระสารีบุตรมีปัญญามาก ปัญญาของพระสารีบุตรนั้นไม่ทั่วไปแก่สาวกคนอื่นในบรรดาสาวกทั้งหลายหรืออรหัตผลที่กล่าวโดยอ้อมแหโดยปริยายคือเหตุแห่งความสงบเปล่งอุทานด้วยอนุภาพความสงบ ความสงบที่พระสารีบุตรพิจารณาว่าสงบทุกข์จริงๆเนี่ยนะนี่เป็นความสงบทุกข์เป็นความหลุดพ้นจากกองทุกข์ได้โดยประการทั้งปวง บทว่าอุปสันตะสันตจิตตสะชื่อว่าผู้มีจิตสงบระงับเพราะท่านเป็นผู้มีจิตสงบระงับนั่นเอง จริงเอ่อจิตชื่อว่าเข้าไปสงบเพราะกิเลสเข้าไปสงบ โดยข่มไว้ได้ด้วยสมาบัติ ถ้าหากว่าข่มด้วยสมาบัติเนี่ยนะไม่เรียกว่าเป็นการสงบกิเลสโดยประการทั้งปวงใช่ไหม ถ้าด้วยฌานเฉยๆไม่ใช่สงบจริง ไม่ใช่สงบที่ที่ที่แน่นอนอะไร อย่างพวกพวกฤาษีทั้งหลายที่ได้ฌานเนี่ยนะก็ไม่ชื่อว่าสงบที่จริงแท้อะไร เพราะเป็นการสงบอย่างไม่สิ้นเชิง ไม่สงบเหมือนสงบด้วยอรหัตตมรรคความสงบด้วยอรหัตตมรรคนั้นเป็นความสงบที่จริงแท้ ส่วนจิตของท่านผู้ชื่อว่าพระอรหันต์ท่านตัดกิเลสได้เด็ดขาดทีเดียว เป็นกิเลสที่สงบด้วยมรรคเบื้องต่ำ ที่สัมปยุตด้วยสมถะและวิปัสสนาขณะโสดาปัตติมรรคสมถะวิปัสสนาก็คู่กัน ขณะสกทาคามิมรรคสมถะวิปัสสนาก็เคียงคู่กันอนาคามิมรรคสมถะวิปัสสนาก็เคียงคู่กันเพราะมรรคผลเนี่ยนะจึงสัมปยุตกับสมถะและวิปัสสนาโดยเป็นภาวะไม่จำต้องสงบกิเลสอีกเรียกว่าสงบระงับปฏิปัสสัทธินี่นะสงบระงับอย่างแท้จริง สงบโดยสิ้นเชิง ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าชื่อว่าผู้มีจิตระงับเพราะมีความ เพราะท่านมีจิตสงบระงับนั่นเองอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยนะสถานที่ที่ โพธิมณฑลหรือที่พุทธคยาคือสถานที่พระพุทธเจ้าสงบ สงบระงับบาปอกุศลได้โดยสิ้นเชิงมันหลังจากนั้นพระองค์ไปที่ไหนก็สถานที่นั้นๆก็เป็นที่ตั้งแห่งความสงบระงับของพระองค์เพราะพระองค์ดับ ความทุกข์ได้หมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งพระศาสดาเมื่อจะแสดงว่า เมื่อพระขีณาสพทั้งหมดสงบกิเลสได้เด็ดขาด แต่ความสงบกิเลสของพระธรรมเสนาบดียังมีพิเศษอันเป็นเหตุถึงที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณไม่ทั่วไปแก่สาวกท่านอื่น ไม่ทั่วไม่ทั่วไปแก่สาวกรูปอื่นเนี่ยนะเพราะเป็นความสงบที่จริงเป็นความสงบที่ที่แท้แน่นอน แล้วก็เป็นความสงบที่เป็นเหตุให้ท่านมีปัญญามากมีปัญญากว้างขวางมีปัญญาลึกซึ้งมีปัญญาชำแรกกิเลสมีปัญญาเร็วมีปัญญาไวมีปัญญาที่เจาะแทงกิเลสได้โดยประการทั้งปวงแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นมาแสดงเช่นในปฏิสัมภิทาเป็นต้นนะนะ ข้อนี้มีอธิบายดังต่อไปนี้ว่าจิตสงบอย่างยิ่งคือมั่นคงชื่อว่าอุปสันตะ นะจิตที่สงบระงับด้วยอุปสันตจิตนั่นแหละชื่อว่าอุปสันตะสันตจิต สงบอย่างแท้จริงจิตของท่านเป็นเช่นนั้นคำทั้งหมดอธิบายเหมือนที่กล่าวไปแล้ว จริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสรรเสริญชมเชยท่านพระสารีบุตรโดยอเนกปริยาย นะเพราะอรหันต์ก็แปลว่าควรแก่การชื่นชมนะพระพุทธเจ้าก็ชมสาวกเพราะท่านเป็นพระอรหันต์สาวกก็เป็นพระอรหันต์น่ะพันพระอรหันต์จึงควรแก่การชมเชยโดยในเป็นต้นว่าพระสารีบุตรมีปัญญามาก มากแค่ไหน มากแค่ไหนเขาบอกว่าน้ำอะไรนะ ทรายเนี่ยนะเขาบอกว่าทรายที่ไหลจากทรายตามริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยไหลเลียบไปจนถึงทะเลนะ นับได้ไหมกี่เม็ด แต่สิ่งเหล่านั้นก็ยังคำนวณได้โดยตารางเม็ดหรือตารางกิโลเมตร แต่ปัญญาพระสารีบุตรคำนวณไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่เนี่ยนะ ท้องฟ้าเนี่ยนะเขาบอกว่า ก็ถือว่ากว้างใหญ่ใช่ไหม แต่ถ้าวัดนะนะท้องฟ้าในขอบเขตก็ยังพอวัดได้แต่ปัญญาพระสารีบุตรเอาอะไรไปวัด เพราะท่านมีปัญญามากมีปัญญาและปัญญาของท่านหนาแน่น บางคนเนี่ยมากก็จริงแต่เบาบางเหลือเกิน แต่นี้มีปัญญาหนาแน่นกว้างขวาง ขณะเดียวกันเนี่ยนะบางคนมีปัญญาค่อนข้างฝืดใช่ไหมแต่นี้ร่าเริง อันนั้นมีปัญญาเร็วเนี่ยนะมีปัญญาเฉียบแหลมแล้วก็เป็นปัญญาที่เป็นเหตุให้ตรัสรู้ บทว่า เนติชินนสะความว่าภวะตัณหาชื่อว่าเนติเพราะอะไร เนตินี้โดยศัพท์แปลว่านำไปใช่ไหมนำไปสู่สังสารวัฏตอนที่เราเรียนเนติปกรณ์นี้เนติปกรณ์แปลว่าอะไรนะ คัมภีร์ที่นำไปไหน เนติในนั้นแปลว่านำไปสู่มรรคผลนิพพานแต่ถ้าเป็นที่อื่นๆในพระไตรปิฎกบอกว่าเนติคือ นำไปสู่สังสารวัฏนำไปสู่ภพใหม่นำไปสู่จากภพสู่ภพไปเรื่อย เชื่อว่าผู้มีเนติ เนติชินนะเนี่ยนะชินนะตัวนั้นแปลว่าตัดขาด ท่านตัดเนติคือตัณหาที่นำไปสู่สังสารวัฏได้แล้ว ของท่านผู้มีเนติคือตัณหาที่นำไปสู่วัฏฏะขาดแล้วแปลสรุปว่าละตัณหาได้เด็ดขาดแล้ว บทว่ามุตโตโสมารพันธนาความว่าผู้นั้นคือผู้เป็นอย่างนั้นได้แก่ผู้มีกิเลสเครื่องพยุงสัตว์ไว้ในภพทั้งหมดและสิ้นแล้วหลุดพ้นแล้วจากเครื่องผูกแห่งมารทั้งปวง เพราะท่านไม่มีกิจที่จะต้องทำเพราะท่านพ้นจากเครื่องผูกของมารเพราะฉะนั้นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรพิจารณาความสงบของตนนะมัน พิจารณาถึงความสุขที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะ เมื่อไหร่เราจะได้นั่งชื่นชมความสุขที่ตัวเองมีอยู่บ้าง บางคนมันนั่งพิจารณานั่งยังไงก็เห็นแต่ความเดือดร้อนของตัวใช่ไหม ไอ้จริงๆเราสบายตรงไหนบ้างอะนะมีส่วนดีมีความสุขมีความสงบมันสบายจริงๆเนี่ยตรงไหนมีบ้างใครที่มีก็แต่ว่ามีบุญมาก ผู้ที่มีความสุขมีความสงบมีความสบายที่แท้จริงนี่ก็ชื่อว่ามีบุญบางคนเนี่ยนะไม่มีความสุขแม้กระทั่งจะนั่งนิ่งๆนะไม่ไม่สามารถจะนั่งแบบสบายๆได้ใช่ไหมกลางคืนเป็นควันไปหมดเลยคิดจะนอนไม่หลับกลางวันก็ลุกโพลงเป็นไฟ เหงื่อท่วมกายเหงื่อซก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 นะนะก็อยู่นั่นแหละทางหูก็ร้อนเผาเผาตลอดเนี่ยนะทางจมูกก็รับกลิ่นที่ไม่ดีอาหารก็รสไม่สับปะรดเลยว่างั้นนะ รสอาหารที่ไม่สับปะรดนี่เป็นยังไง ทำให้อร่อยเลยเนี่ยนะมันก็เดือดร้อนนะนะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดไม่สบายกินก็ไม่อิ่มนอนก็ไม่หลับป่วยก็ป่วยเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยอีกนะ ก็อย่างนี้นะวัฏฏะเนี่ยนะทนจริงๆเลยนะ เผ่าพันธุ์แห่งสัตว์ผู้อดทน ทนอดอะสิเนี่ย ไม่รู้อริยสัจสักอย่างเดียวก็ทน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  ทนให้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ทนเหลือเกินที่จะต้องเกิดใหม่ทนแก่ทนเจ็บทนตายทนทำมาหากินทนทนทน คืออาจจะไม่นึกถึงว่ามันมีทางออกอะนะ คือไม่มันไม่รู้จริงๆเลยว่า พระนิพพานที่สงบทุกข์เหล่านี้มีอยู่ แล้วตัวเองก็ขี้เกียจเกินไปที่จะแสวงหาทางแห่งความสงบทุกข์ก็เลยภาวะยอมจำนน จำนนต่อทุกข์ ทีนี้ทุกข์ปราณีบ้างไหม เออฉันให้เธอทุกข์แค่นี้พอเลยนะ จะปราณีอะไรใช่ไหมจะไปปราณีอะไรก็เหมือนกับล่องลอยไปในวัฏฏะเนี่ยเอาอะไรมาปราณีใครให้ใครมาสงสารใครในวัฏฏะที่เต็มไปด้วยความทุกข์แบบนี้สมมติถ้าเราไปเกิดเป็นปลาเนี่ยนะอย่าร้องเรียกหาความสงสารจาก ปลาด้วยกันอย่าร้องเรียกหาความสงสารจากสัตว์อื่นเพราะเขามองว่าปลานะปลา เนี่ยนะก็คืออาหารของเขาใช่ไหมเขาจะไปปราณีได้ยังไงนั้นเพชฌฆาตที่ไปหาปลาทั้งหลายชาวประมงผู้หาปลาเอ้ยสงสารมันนะปล่อยมันไปเถอะไม่ ก็ตัวเล็กตัวน้อยไปเลี้ยงเป็ดก็ยังดีว่างั้นนะเรียกว่าปลาเป็ดว่างั้นนะ เอาไปมาเอาไปหมักเป็นน้ำปลาก็ยังดีอย่างเงี้ยนะก็คิดไปได้ ก็อย่าคิดนะว่าเขาจะกรุณาไม่มีไม่เป็นที่ตั้งแห่งความกรุณาเขาบอกว่าไปอยู่ในนรกเผื่อนายนิรยาบาลจะสงสารบ้าง ก็ลองเข้าคุกดูสิเผื่อคนหัวหน้าคุกจะกรุณาบ้างนะสงสารเออนี่แกเป็นหัวหน้าคุกเออคนคุกพิเศษฉันให้นอนห้อง วี ไอ พี อย่างเงี้ยนะ ไม่ แกไปอัดยัดเยียดกันอยู่นั่นแหละเขาเล่าให้ฟังนะ ก็มาว่าไม่ไปมันดีแล้วแต่แปลกนะเดินไปที่ไหนนี่เห็นรถรถเรือนจำนะจอดประจำเลยนะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะมันเตือนอยู่ด้วยนะสังเวกวัตถุเขาบอกว่านั่นน่ะคือคุกแล้วก็เห็นแล้วคุกวัตตะมันเป็นอย่างนี้ออกไปไหนเนี่ยนะ